ยางิยังไม่ทันจากไปวันพรุ่งนี้ใช่ไหมศุกร์สิบสามร่องมรสุม
ค่ะ
ครับ
เตรียมจะลุมถาโถมบ้านเราประเทศไทยรอปะทะพรุ่งนี้พอดิบพอดีฮะ ร่องฝนคือลมไม่มีลมน้อยมากแต่จะหอบเอาน้ำเน้นเน้น
อืม
เน้นเน้นประเด็นประเด็นเนี่ยมาซัดใส่บ้านเราประเทศไทยเติมน้ำให้เหรอใช่ดิคือถ้ามาแบบนี้ฝนซ้ำน้ำทะเลก็หนุน
ใช่
ค่ะ
ลุ้นว่าภาคเหนือจะเป็นยังไงถ้าหากเหนือมันไม่เจือจางซ้ายไม่เจือจางขวารับรองได้ว่าสถานีต่อไปกรุงเทพ
อืม
โดนอ้วเฮ้ยขึ้นภาคเหนือ
โอ้โฮ
มันมาตามเหนือลงใต้ไงเหนือกลางลงพื้นที่ภาคใต้ก่อนจะลงทะเลไปนะครับเหตุการณ์นี้ยางิยังไม่จบร่องมรสุมก็จะมาไปไปมามาพอดูไอ้หมุนติ้วติ้วค่ะอะไรอะ
เออ ครับ เบบินคาเหรอ?
เบบินคาคือพายุลูกใหม่หนึ่งในสอง
พายุลูกใหม่
อืม
มันแรงขนาดไหนได้ชื่อไงพอมันแรงจนสร้างประสิทธิภาพรุนแรงมันมีชื่อปักหมุดให้เขาแล้ว
ค่ะ
เออ
แล้วเวลามันหมุนรอบนี้ไม่ใช่หมุนเป็นยอมค่อยๆเปล่ามันมาทีโซนร้อนเลย
โอ้โฮ
แปลว่าอะไรถ้ามันขยับอีกวูบหนึ่งมันจะเป็นไต้ฝุ่น
ครับ
ตอนนี้มันประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโม้ง
โอ
ก็เริ่มใหญ่นะ
แล้วมันลงทะเลแปลซิพี่บอล
ลงทะเลแปลว่ากำลังรวบรวมพลังจากมหาสมุทรอยู่ฮะ
ใช่มันจะรุนแรงมากขึ้น
พัฒนาความเร็ว
เออ
มันมีโอกาสจะเป็นไต้ฝุ่นได้
กำลังสะสมกำลังอยู่
และทิศมันจะไปไหนฟิลิปปินส์ไอฟิลิปปินส์น่ะเข้าใจหลังจากที่อยู่ที่มหาสมุท
ค่ะ
โอ้โฮ
รเข้าฟิลิปปินส์ลงจากฟิลิปปินส์ลงน้ำอีกทีพอลงน้ำอีกทีปลายทางสถานีต่อไป
เวียดนาม
โซนบ้านเราประเทศไทย
เออ ลาว ไทยเหนืออีสานรอตั้งรับ
เพราะฉะนั้น ยางิไปล่องมรสุมมาไอเบบินคาก็จะตามมาด้วยและอีกลูกหนึ่งที่ผมอธิบายไว้ก่อนหน้านี้ก็มีสิทธิ์อีกเช่นเดียวกันนะฮะนี่คือความรุนแรงแล้วไอ้ล่องมรสุมมาเมื่อไหร่ศุกร์สิบสามและไอ้พายุเบบินคามาเมื่อไหร่สิบห้าเป็นต้นไปยังตอบไม่ได้
อืม เออ
รอดูก่อนกันแล้วกันเพราะฉะนั้น
มันต้อง อืม
สิ้นเดือนนี้โดนหมด
ใช่ ดูทิศทางการเคลื่อนตัวด้วย
รุนแรงฮะ
เออ บางทีเนี่ยปะทะฟิลิปปินส์ปุ๊บ มันอาจจะอ่อนกำลังลงก็ได้แต่ใครจะรู้พอลงทะเลจีนใต้ปุ๊บ
ใช่
เดี๋ยวมันสะสมใหม่
แล้วมันเพิ่มกำลังแรงได้อีกนะ
เหมือนยางิอ่ะ
อืม
เออ พอลงทะเลจีนใต้ปุ๊บ ทีนี้มาแรงกว่าเดิมจากไต้ฝุ่นเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นขึ้นมา
รุนแรงเลย อืม
ปีนี้น่าจะมาจากผลสืบเนื่องเรื่องของโลกร้อนด้วย
ครับ
จะว่าบริหารจัดการบางคนบ่นรัฐบาลอันนั้นส่วนหนึ่งแหละ
อากาศถึงเปลี่ยนแปลง
เออ
แต่สถานการณ์โลกเราเจอคือเวียดนามเขาก็มีรัฐบาลที่ดีเหมือนกันนะแต่เขาก็เจอลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันฮะ
อืม ครับ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ
อมรินทร์ทีวี